สวัสดีค่ะ วันนี้แอ๊ตเสรีก็จะชวนมาชำกิ่งโรสแมรี่กันนะคะ กิ่งโรสแมรี่ เราจะชำแบบง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ใช้วิธีการชำในขวดน้ำเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี ขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกิ่งชำ กรรไกรตัดกิ่งนะคะ แล้วก็มีดินค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้ อันนี้หมักไว้นะคะ หมักไว้ กิ้งกือเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดขวดก่อนนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ตัดก้นขวดค่ะ ระบายน้ำ ชึบ ใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ดินลงไปถึงตรงนี้นะคะ สำหรับดินเราก็เรียบร้อย ส่วนกิ่งชำนะคะ เดี๋ยวเรามาเลาะ ใบออก ถึงสักประมาณ 1 เซนครึ่งนะคะ ประมาณการเอาค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ ทำให้ดินมัน แน่นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็ จิ้มกิ่งลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้แฉะๆเลยนะคะ ให้มีน้ำไหลออกแบบนี้ ติ้ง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 เหมือนเดิม เหมือนกิ่งชำโหระพาเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ บีบตรงนี้เข้านิดนึงนะคะ เพราะว่า ขวดเขานิ่ม มีความ ยืดหยุ่น ก็ปิดฝาเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จ เรียบร้อยค่ะ สำหรับการ ชำกิ่งโรสแมรี่ หลังจากนี้ก็ ชำไว้ 15 วันนะคะ 15 วันก็จะมี รากงอกออกมาให้เราเห็นแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอ๊ตเสรีเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ ที่ทำไว้ สำหรับกิ่งที่ชำไว้นะคะ 15 วัน ก็จะเห็นรากแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ชุบ นี่ ยังสดๆอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็สามารถเอาลงกระถางได้เลยนะคะ เดี๋ยวเสรีก็จะลงกระถางให้ดูด้วยนะคะ สำหรับการลงกระถาง ก็มีกระถางนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินลงไป นี่นะคะ เราก็จะชำลงกระถางเลยค่ะ ชุบ นี่ สำหรับโรสแมรี่ ที่เราได้ชำไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พักฟื้น ไว้ในร่มก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ แล้วเราก็มาปลูกต้นไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะ